หรือพระเจ้านกจนนี้ที่อาณาจักรเกิดป่วยนัก มีรับสั่งหนุ่ยนายเรากลับวังใหญ่ เออนี่หนุ่ยเอง เดินเดินมาถึงเกิดตากระเหม็นขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยหนุ่ย มันหมดกำลังได้เฉยๆอ่ะ โอ้องค์ใจตาแม่นหน่อยครับ ตามันกระเหม็นนะหนุ่ยให้ในตาแม่นหน่อย อะไรอ่ะ กูว่าเด็กควักแม่นนะหนุ่ยกว่าบ้าน ที่เข้ามารับราชการนี้ไม่ใช่ชอบได้ไม่รู้ใครควัก อะไร องค์ใจรับสั่งว่าในขณะที่พระองค์เดินมานั้นเกิดตากระเม็นเออนั่นนะกูตามมาแกตาแม่นหน่อย อะไรอะเด็ก คำว่าตากระเม็นนี่มันเป็นภาษาเจ้านาย มึงต้องเรียนรู้เลยหน่วยการที่เรารับใจ มันพูดไม่เหมือนกัน เราว่าเรารับประทานแต่เจ้านายก็ว่าเสวย เราว่าเรานอนแต่เจ้านายก็ว่าบรรทม เราว่าเราตาย แต่เขานั้นจินจีบตักใจหรือตะวันคอดแต่ตาปลากมรณภาพ เฮ้ยนี่ไม่ค่อยรู้อะไรเลย ตากาเม่นนี่ตาปะตาเราก็เรียกว่าแม่งตา เราก็จำปลือรู้ พระองค์ทรงปลาแม่งนะครับอืมทรงปลาแม่ง เนี่ยแต่มึงให้กูได้ทำไรมั้งเนี่ยไอ้นู้กับพิษไอ้นี่กับพิษไปเอาอย่าทะเลาะกันสินุ้ย โบราณก็ถือว่าตากระเม็นนี้มันจะเป็นลางร้ายใช่ไหมนุ้ย ใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือเสด็จพ่อเสด็จแม่ ประชวรกันในนครหรืออะไรกันแน่ ฮะ อย่าทำหน้าให้พอเหลา คือเราต้องรู้จักพูดมึงเห็นไหมโรงพยาบาลนั้น นายแพทย์นั้นต่างๆเด็ดตรวจแล้วว่าก็ไม่บายก็ไม่ปลื้อไม่ปลื้อ พูดให้ดีๆ ตากระเหม็นนี้มันเป็นลางร้ายอะหน่อยคือมันแล้วแต่ข้างไหนครับพอ มันเป็นยังไงอะ ผู้ชายเห็นตาว่าตากระเหม็นข้างซ้ายได้หลาบ จะมีโชคมีลาภแต่ข้างขวาจะร้องไห้แต่ผู้หญิงอันข้างขวาจะได้ลาภ แต่ข้างซ้ายจะร้องไห้ นี่พระองค์ทรงเกิด ตากระเหม็นข้างไหนกับข้างขวาละหนุ่ยนั่นฉันจะร้องไห้เหรอ มึงแลกไงดีนั่นเดี๋ยวมึงอย่าตีบเกียร์แต่กูขับเองกูแล้ว มันแล้วแต่จังหวะครับ เพราะมันมีจังหวะพระเจ้าค่ะแต่ว่า กระเม็นเบาๆจังหวะตาโลอย่างที่เดินดูดว่าต่อ หรือว่าเดินแล้วเหยียบก้องมีก้มเล็กๆน้อยๆแบบไหนอะนุ้ยคือมันมัน มันแม่งเบาๆแม่งจังหวะตาโล มันปลื้อเหล่าแม่งตาตาโลไอ้ยาก็เตียบจังหวะเลย ปั๊บ ปั๊บปั๊บปลึบปลึบปลึบมันจะโลปั๊บ ปั๊บปั๊บปลึบปลึบปลึบลงทุนห้าบาทตัดขาดความรักสองเรา อันเตียบกว่านั้นปั๊บปลึบปลึบปลึบปนนั้นไหมกับเร็วกว่านั้นนะนุ้ยมันจึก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 อ่ะ อ๋อปรำปรำจ้ามจ้าเลยมึง แต่แม่งตาจ้ามจ้ามันตุกเลยกับไม่นักแต่ก็ไม่เบากลางกลาง แบบไหนอะนุ้ยปันพลือเหล่าแม่งตาจ้ามจ้าเตียบจังว้าเลย จักปักปั๊บจึกตึกจักจะลึกจึกจึกตึกตึกจึกจะลึกจึกจึกตึกตึกจึกพอนั้นไง ปนนั้นไหมกับเร็วกว่านั้นนุ้ยโอเย่แหละจะมึง มันเป็นยังไงบ้างอะนุ้ย ไอ้นี่ นักเลยกับจะเป็นแบบนั้นแบบไหนอะ มันพูดเราหน่อยแม่งตาโอเย่จึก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  เหมือนเลยนุ้ยจึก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 อะมันแล้วจริง กูเคยแล้วรายการล่องรัดแม่งตาโอเย่ ปันพลือไปแล้วโรราคลื่นน้อยดาวรุง เชิญชมนักร้องสาวปัตมาลูกพญารัตดา ตัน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 ดนตรี ก็ปิดไฟเม็ดบนเวทียังไฟแล้วจึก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 กูยืนแล้วกูก็ตาแม่งจึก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 สักห้าพันคนหน้าโรงรา ซอยไม่รู้ก็มันจัดก่อนอิดมาได้นะ มืดนี่ว่าเอิญมาหน้าไม่ปอบก่อนดินั่นดังมิ่ง ก้าวละกูกู กันนี่พลัดปวบลมมันนุ้ยกับลมกับกันนี่ลมยกขึ้นเนี่ยกูก็ก้นหมากไปรุนกระเต็นอยู่เจ้ากรานเนี่ยมันยกขึ้นไม่ได้ว่ามึนไปเจอโต๊ะตีนก็หาอ้าวว่ากูมันไปทอดเกลือกก็มึงแหละ พอดับไปหลักเกลือกแล้วนายเบ้าเปรียก้าวเปรียก้าวจัดกูก่อนนี้จะกูช่วยติดยก เห็นไหมเอาไปแจ้งความแจ้งความปลื้มบอกก็เปิดไฟว่ามันติดจะแต่มาเรียบร้อย เคยก้อนนี้จัดตุกตองดำกฎหมายกู แล้วนุ้ยทำไงครับอันนี้ผมบอกเจงนี่ครับดับกันแล้วล่ะ ดับฮอกกันแล้วล่ะ องค์ใจกับพระองค์เสด็จมาอาจจะเหน็ดเหนื่อย สี่วันแล้วเส้นใจมันอาจจะ อ่ามันมีการกระตุกต้องการเดินทางเหนื่อยมากใช่ครับเท่ง อัน คณิกเขาก็มองว่าแคบเดินในป่นจากป่านี้นะครับ ทำไมเด็กอาจารย์บอกแล้วว่าอย่าเชื่อใจตั้งอย่าวางใจคน อย่าย่นมากเองมันที่แต่งมือเองอ๋อ นี่มึงสังเกตที่เรามายุดใจสักกี้จัวอึดใจแล้ว มึงได้ยินเสียงสัตว์แหลกรองสักตัวไหมทำไมเด็กโบราณเขาทื่อ ป่าดงพงไพรได้ถ้าไม่มีเสียงสัตว์ร้องแสดงว่ามีสัตว์ตัวใหญ่อยู่ตัว มันกินสัตว์แหลกนั้นหมด โอ้ใช่พระเจ้าค่ะ มึงเล่นในน้ำในนุยในบ่อในซะถ้าไม่มีลูกปลาแน่นอนจะต้องมีปลาจอนเติบอยู่ตัว มันกินลูกปลานั้นแม็ด อ๋อจากกล้องเหล็กไม่มีต้องมีกล้องใหญ่เออเห็นไอ้ตุ้งกางเกงกูเรียนสิบไม้ เรียนห้าไม้ ใบยี่สิบไม้ใบร้อยไม้แต่ใจไม่ยังใบพันอยู่สักใบอ่ะ มันกินบ่อยเรียนสิบนั่นแม็ด เอ้ยคุยชัดหรอ เห็นไหมยังตัวใหญ่อยู่จ้วง นี่ก็มึงเห็นไหมเต็งก้นโลกป้อมกับไม้ก้นไรไม้ตะกี้เนี่ยใจไม่ยังแม่ผมอยู่ตะแกนอ่ะ จริงเท่งพูดก็ถูกแต่ฉันเดินไม่ไหวเท่ง จะพักผ่อนสักสองชั่วโมงเพราะตอนนี้มันยังอากาศมันร้อนจัดมันเที่ยงวันแล้วสักบ่ายโมงเราค่อยเดินทางเจอหมู่บ้านตำบลวัดว่าจะได้พักพิงอีกสักคืน อากาศได้กับโปรงตรงปักก้อนนะหยุดเส้นหยุดได้สักเดียว ครบสองเวลาชั่วโมงนั่นเองนะ เรียกจะเลยปลุกเลยไม่ตื่นก็อนุญาตแนวน้ำมารดได้นะ เออแล้วเท่งอนุยอย่านอนหลับนะอยู่เวรอยู่ยามพระเจ้าค่ะ การนี้เราต้องอยู่เวรอยู่ยามหน่อยไม่ได้ปลื้มรับอาจจะมีสิ่งสาราสัตว์ไอ้ไรคือสักตัว อันนี้เราอยู่ก็ว่าแล้วอยู่ในป่านี้เราจะปล่อยปลื้มไม่ได้ช่องชั่วโมงให้องค์ใจพักผ่อน เออว่ากูกับมึงพลัดคนชั่วโมง แต่ไม่เราอยู่กันสองคนก็เหมือนคนเดียวคือถ้าเกิดอะไรกับปลุกให้ตื่นกันแหละสู้กัน นะนุ้ยก็ได้เออ ช่องชั่วโมงเราพลัดกันคนชั่วโมงเออ เอาปลื้มเดียว ครับวันนี้ เรานอนกันคนชั่วโมงนะเด่นเออเราอย่าเปรียบกันที่เรากับมึงกับกูกับแม่เนี่ยนะเด่นนะพอเราก็นอนนะแม่ตู้โยอายามพอเรื่องแล้วนะ กัดชั่วโมงแรกกูนอนนะ กูนอนในมึงหนังเออชั่วโมงแรกนี่มึงนอนกูหนังเออถึงชั่วโมงหลังเปลี่ยนแล้วก่อยมึงหนังแล้วกูก่อยนอน นะ นัดกัน นี่กูนอนก่อนนะถึงต่อไปก็หลังมึงก่อยหนังจ้ะ เออวันนั้นก็ได้เออ ชั่วโมงเดียวจำนาน กูกันมัน อยู่มันวูนอนกันเลย สิบหกปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมกลืนอยากจะมือวันนั้นกูกลัวเชื่อกูดิ นอนไปตั้ง ต่อเดียวพอหมดชั่วโมงเดียวเปลี่ยนกันมึงนี่ลำบากแล้ว นี่กูจำนานนี่ชั่วโมงแรกมึงนอนนะพอชั่วโมงหลังนี่ ไม่มันพลื้อวะ ชั่วโมงแรกมึงนอนกูนั่งชั่วโมงหลังกูนั่ง แต่แต่หน่วยไข่แดงติดไปปลามึงหมดแล้วแล้วนั่น ไอ้ไอ้เท่า กูแกนักหน้าพอปริมเนี่ยปลุกดีกว่าตาเตะปันกันมันไม่ตกที ไม่ถูกเลย นี่มึงตรวจที มันไม่ได้เปลี่ยนไอ้ยา ชั่วโมงแรกกูนอนมึงหนังถูกไหมถูกมันขึ้นตอนแบบหรือนอนฮะ แต่ชั่วโมงหลังมึงหนังกูนอน ขึ้นตอนแบบหรือ หนังเปลี่ยนแล้วไหม ขึ้นตอนว่านอนแล้วหลังหนังเปลี่ยนแล้วไหม นี่แหละเกลื่อนนี่ตายนี่ เปลี่ยนนั่นแหละไม่เป็นปลื้อวะ แก้เกลียวกันอยู่คือ นั่นร่องนอนร่องหนังนี่ ถ้าร่องนอนร่องหนังมันต้องได้ไปนึ่งนอนนึ่งหนังกูนึ่งนอนนึ่งหนัง เออ มันทุก ชั่วโมงแรกมึงนอนกูหนังกูนึ่งหนังแล้ว แต่ชั่วโมงหลังกูหนังและมึงนอน ร่องหนังแหละกู มันเดียวแต่เดียวเดียวแต่มันมันมันกูมันร่องหนังนี่ไอ้ย่าพอไม่ต้องนอน ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรแค่นี้ก็ยังเห็นแก่ตัวกันจะตาย จะไปรักษาชาติบ้านเมืองได้ไงแค่นี้ก็เห็นแก่ตัว นั่งทั้งคู่ไม่ต้องนอน แหมเจ็บ ว่างไปเลย มึงมึงมึงไปรีแหมมึงชอบนอนไหม มึงชอบนอนไหมเดี๋ยวกูชอบหนังไหมไอ้ชอบหนังเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมาจากแหมขึ้นนอนขึ้นหนังเดี๋ยวตัวหนังเดี๋ยวเปลี่ยนยังไม่จบกันอีก ไม่รู้ยังไงหลับตาแล้วเห็นแต่เสด็จแม่ เห็นแต่เสด็จพ่อ นี่จะได้ร้องไห้นะฉันมีความสุขใจมากไหนใครมีอะไรมาเล่านิทานให้ฟังหน่อยดิ มาเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกความเงียบนี่มันทำให้ฉันกลัวความเงียบนี่ทำให้ฉันว้าเหว ให้หนุ่ยกล้อมนะครับไอ้หนุ่ยได้กล้อมนอนเข้ามาดิหนุ่ย มีอะไรทำให้ฉันได้หลับได้นอนบ้างสิ คล้อมกับ เออเอาที่ถนัดนั่นแหละ อย่าไปลังเลยเนี่ยมิ้นตอนที่ไต ค่อยแล้วตอนไตยามือโบงโดไม่เกี่ยวได้กับกูตั้ม ถ้ามือโบงตอนจังไงกูกำดอกกันเหนือก้องมันปะ กูนี่อืม อ่าเออ อืม อืม โอ้ยนึมรู้อินเดีย อืม อืมไก่แจ้เอออ๋อไม่หลบเล่นละ อะไร อะไรอะนุ้ยนุ้ยว่าอะไรอะ นุ้ยว่าอะไรฉันไม่เข้าใจเลยแล้วโลกเจ้าเมืองอ่ะ แล้วเวลาองค์ใจบรรต้มที่เมืองหนูก็ตั้มเรือมันต้องมีเครื่องมโหรีดีดสีตีเป่าจีนุ้ย เครื่องมโหรีใช่ มีระนาดมีไอ้พวกซอพวกอะไรเหล่านี้ ออกกันใจมึงตำระนาดนะ สวยกัน ทำกันไปเลย ปากกันเลย ทำพลื้อแล้วกลอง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 ก็ลองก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 ลองลองกลองกลอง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 นั่นหนุ่ยเหมือนเลยอะไร กลองก็ลองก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 ลอง ก็ลองกลองกลองก็ลองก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 ลอง เออใช้ได้ใช้ได้รู้สึกว่ามันทำให้เพลิดเพลินอ่ะ มันใช่เราก็กันสักกันนะ มันทำให้เสียงระนาดมันตายระนาดไม่ร้อยเมตรหนึ่งกลัวหัวใจแล้วก็ต้องตอมมู่เหล่าเมตรหนึ่ง มันทำให้มันได้จ้วงกัน ดังคือเหล่าโจ โจวน อ๋อ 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 อ๋ออ๋ออ๋อโอ้หนุ่ยเสียงมันนิ่มนวลดีอะหนุ่ยครับ นัวอุ่นใจไว้เอา กลอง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 อ๋อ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 กลองอ๋อกลอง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  ไล่ซิ่งแรงเอ็นเวลากินน้ำใจกินจิ้งกินตันอ๋อ กลอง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 ก็ลองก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 ลองลองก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 ลองอ๋อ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  กลอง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  แล้วเดี๋ยวก็ไปเรา มันเสียงตุ่มเป็นแล้ว มันต้องอย่างแรมแรมนักอีกเป็นน้ำพริกเออน้ำปลาพริกน้ำปลามึงต้องได้จ่อดวงด้วยกัน อ๋อแล้วมันไล่ซิ่งเหรอตามเนี้ยตามซิ่งเนี้ย อกใหญ่ต้องการจ่อดวงสักกันไหมกับปอดได้เสียงวิววิวแซ่บแซ่บ ดีเหมือนกันนะนุ้ยเออ ดังคือเราจ่อดวง ดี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  ดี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 กลอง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 อ๋ออ๋อ อ๋อกลองก็ลองกลองกลองดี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 กลองดีกลองดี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 กลองอ๋อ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 กลองกลอง กลองกลองกลองอ๋ออ๋ออ๋อกลองกลองกลองดีดีดีกลองดีกลองอ๋อกลองโอ้โหหนุ่ยเหมือนเลยหันใช่ไหมครับใช่ ไปอยู่เทกูกัน ดีดีดี ดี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 กลอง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  อ๋ออ๋อ กลอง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 ดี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 อ๋อ อ๋อดี ดีอ๋อดีอ๋อดีอ๋ออ๋ออ๋อดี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 กลองกลองดีอ๋อดีอันเดียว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 มึงเรียงปานนั้นไม่ตก ซอย ระว่างจ่อดวงกับจ่ออูมันต้องให้ระนาดโยกกลางอย่าให้ปอบกันพวกนี้ ซอยมันดังโลก ดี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 กลอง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 อ๋ออ๋อกลอง ดีกลอง อ๋อกลองอ๋ออ๋ออ๋อกลอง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 ดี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 กลองดีกลองดีอ๋อกลองอ๋อกลองดีกลองไม่ใช่ดีอ๋ออ๋อดีไม่ได้ เออเอาเลยกูเข้าใจ น้องนอนนอนจะเจิดจงนอน นอนนอนนอนน้องนอนจะกล่อมให้นอน กลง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 ลงกลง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 กลงที่ดีดีกลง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 อ๋อออกกลงดีกลงออกกลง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 ดีกลงดีกลงดีออกกลงลงกลงลงกลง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  น้องเจ้าจงนอน ตอนนี้ยามเที่ยงวัน ได้มา ถึงป่าไพรวันให้น้องนั้นจงได้นอนตรงกลงกลงกลงลงกลงลงกลงกลง ยามเอ้ยเมื่อยามเที่ยง หลีกเลี่ยงการแดดร้อน นอนได้พักผ่อน นอนอยู่ใต้ร่มใจ กลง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 อ๋อเหลี่ยมเบงกัก อ๋อเหลี่ยมเบงกักกลงอ จวนอเมียมอเบไอ้ไรเดียว ช่อไรเหลี่ยมอเบงกัก จะเล่าขึ้นเป็นนิทานแต่ก่อนการให้น้องฟัง นิทานแห่งความหลังเมื่อกล่าวครั้งพุทธกาลกลงกลงกลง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 กลงกลง พระอภัย มณี กับศรี สุวรรณ พี่น้องจากเกตขัน เข้าไปในปงกันดาร ไปเพื่อศึกษาเรียนวิชากับพระอาจารย์ ตั้งสองจำนี้จำนานจึงกลับบ้านราชธานี พระอภัยเรียนวิชา ด้านการเป่าปี น้องเรียนดีวิชาตีกระบี่กระบองดนตรีเป่าปีครับ แตรตรอย ตีแต่ตีต่อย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 ตีแต่ตีต่อยต่อยต่อยตีต่อยตีต่อยอย่ามันตั้งแรง ต่อยต่อยที่ต่อยที่ต่อยแม่มึงเจอกลอยอย่ามึงเจอกลิงห้ามจริงจริงกลอยแม่มึงนั้นรักกับปอกุยแม่แต่กลอยอ๋อ พระไปกับน้อง องค์อนุชากลับปาราเมื่อวันนั้น กราบทูลองค์ราชันนั่นคือองค์พระบิดาทรงนพิโรธทอดเก่งนัก ชั่วนักแล้วนี่ลูกของข้า ให้ไปรบทำจำซึกมึงไปเรียนเป่าปีกลับมาปีนี้นะไม่ใจนั่งลุงเป่าให้จนรุ่งนะไม่ใจโดรา พระอภัยมณีเสียใจหลั่งน้ำตาโอพระบิดาไม่เข้าพระทัยอ้าวอย่ามาอยู่ในเมืองนี้เทนี้กูไม่รับพระอภัย ไปไหนมึงไปพระอภัยไม่ให้โยนีพระอภัยออกจากวังน้ำตาหลั่งจากตานีกับสีตะวันน้องใจ ร้องไห้กับพี่ ที่มั่งที่กูควังลืมไปอ่ะ ตึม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 จริงจับมาในหลานโพนั้น โอ้ไม่ กลงกลงละที่ลงกลงกลงตีตีกลงนะที่ลงกลงกลงอ่ออ่อกลงตีกลงตีกลงอ่อกลงตีกลงตีกลงตีกลงกลงกลง เดินตั้งร้องไง สาย ป่ามาเจอกับพวกพราหมณ์โมราจานนวิเชียน นั่งคุยกันใต้ร่มไม้ถึงวิชาที่ได้ภาคเพียรพระอภัยว่าเรียนเป่าปี พราหมณ์ทั้งสาม ได้ฟังในวจีวิชาปีนะมันดียังไง พระอภัยเป่าว่าดีนักให้เขารักไงเขาจังไงเขาหนังไงเขาลุกไงเขาทุกไงเขาบายเป่าไงจนตายให้หลับไหล ทุกคนไม่เชื่อปีพระอภัยตัดสินใจเป่าขึ้นมา แต่แต่ตรอยที่ตรอยที่ตรอย ที่ที่ตอยรอที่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 ตอยตอยตอยที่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 ตอยตอยที่ติดตอยเอ ตีเอ เอ เอ เอเอเอตึงตึงจับตึงจับตึงตังตึงตังจับตึงปลินปลินจับอันกาล่อแล้วเออ สามพรามต่างหลับไหลใต้ร่มไทรในปนาพระไปกำลังสนุกมีความสุขได้วิชา เป่าปีริมสายตารานางยักษ์สี มันได้เห็นปีพระอภัย ชื่อว่านางผีเสื้อ มันสุขใจเหลือนั่นเสียงอะไร ขึ้นเหรียญพระอภัยแสนดีใจ ยักษ์มา จะได้ตัวมนุษย์ดีที่สุดละอีนางยักษาจะจับพระภัยลงสายธาราจะให้เป็นพัฒดาของมารต่อยตีตีตีต่อย ตีรอยต่อยต่อยต่อยอ่ะ ต่อยต่อยไม่ต้องต่อย ตีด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 ีอย่าตีอย่าตี ตอดต่อยแต่ตรอย ว่าอย่าตัดอย่าต่อย ตัวไม่หน่อยยืนอยู่ข้างหลัง แต่เงยอยากไงจัง มาหนังอยู่หลังมือพี่แต่ต่อยอย่าต่อยอย่าแต่ กงกลงกงกลงไม่ต้องกลงไม่ต้องกลง ยืนนงตำปลือจักที่อยากมามาแล้วมาจริงตอนนี้ไม่ใช่ในเรื่องโยข้างหลังมึงกลงกลงตัวลงอย่ากลอง แต่ระยะแต่ ตีตรอยอย่าตาย อยากมาแต่อ้าวเอา แม่ไม่นุ่ยมันจัดหยอดสิ้นแล้วเป็นมันรองเหี่ยวแตกเลย ตาลอคืบเลือ มาเจ้าตา <laughs> เป็นโชคดีของข้าเว้ย กูเคลียร์ด้านด้านนี้ไอ้ไอ้เดี๋ยวแหลนโลกหน้าโลกล่างนี้หยัดแม่ม นั่นก็ตามให้กูตกใจฮะ ตามเราก็ว่าจะตาเดี๋ยวแหลนโนมาตึง <laughs> กูจัดมวนแบบแบบ นั่นแต่เดี๋ยวเราไปนู่นแล้วเล่น ทำมาก็ไม่รู้เรื่อง ว่ามาจะได้ เข้ามานี่แล้วเลย พวกเองมาจากไหนกันหลายมนุษย์ มาจากสาคูเลย แหมม ว่ามานี่ อย่างนั้นกูตอบไปโอ้ต่อเดียวมาแล้วนี่ นับว่าเป็นโชคดีของข้าก็ใช่แล้วแหละบาท <laughs> ตกลงนี่เป็นมนุษย์จริงๆด้วยก็ไหวปะ มึงลุกขึ้นมาไอ้มนุษย์กูยังไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่เห็นรูปร่างหน้าตาของกูนี่ลุกขึ้นมาได้ อร่อย แต่เมื่อบอกไปกูว่าแล้วว่ายักษ์มากกว่าในเรื่องเลย นี่มึงชื่ออะไร ชื่อเทงยักษ์แล้วมนุษย์นั้นเป็นใคร องค์ชายไวยราชราชโอรสแห่งนครเวสาลีแกกับมังอิตาเด็ดกลับเมืองอ๋อ <laughs> องค์ชายกับ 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 องค์ชายกับมึงปลุกเท่าไหร่ก็ไม่มีโอกาสจะตื่นไอ้เทก กูได้ใช้เวทมนต์คาถาสะกดสะดมองค์ชายจะหลับสนิทเว้นแต่กูจะถอนเวทมนต์ เพราะฉะนั้นตกลงกันก่อนแล้วกูจะผ่อนคลายเวทมนต์ให้องค์ชายครับด้วย องค์ชายตกบนยักษ์ได้แล้วองค์ชายครับลุกไม่เป็น องค์ชายครับองค์ชาย ทำไมอะนุ้ย ขณะนี้มียักษ์มาอยู่ข้างหลังอ๋อไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเท่งตีเองแหมมเลย เอ๊ะทำไมเวทมนต์ของข้ามันเสื่อมอะ ไอ้ไม่ยักษ์มันนึกว่าองค์ชายแรงกูนี่ อะกูรู้แล้วแหละ องค์ชายครับ ไม่เป็นไรนุ้ยเดี๋ยวเราจะห่อกันไปกลัวห่อไม่ขึ้นอยากแตกเหลือดแม้นะตัวเดียว ปันนี้นะยักษ์เลยมึงไอ้แกนอนรับอยู่ต่ำเลยกันแล้ว กูต้องการจะเอาไปเป็นผัวของกู ตามที่จริงมนุษย์นี่กูจะกินเนื้อหนังมังสาแต่กูเห็นมนุษย์คนนี้หน้าตามันแปลกเอาไปไว้เล่นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอย่างน้อยๆก็อาจจะได้กอดได้จูบกูมั่ง อะต้อย โยกใจต่ำปั้วเหยียดแหมมโยบัวกร้อยไม่ลิดยน ไอ้หน้าสัตว์ ไอ้บาดหลวกนี่วีตายกับกูเดี๋ยวกูจะแดกมึงลองแรกนะ กินได้บ่ได้กูทำไมก้ม ขมกูกินได้กูก้มนี่ก้มติดเกี้ยวติดลิ้นมึงกูไปต้ม ต้มมากูก้ม กูต้มหลายน้ำน้ำทุกตายก้มเนี่ยเพื่อน พอตึงน้ำทุกตายกูก้มมาแย่ลงไปแต่มันปลำกูไม่กินกู กูใส่เคยลงไปไอ้นั่นแหละนักพอแบเคยกูก้มลงในเคยไอ้หนุ่ยครับปะ กูไม่กินกูนี่ มึงปลุกกันมาเทกูผ่อนคลายเวทมนต์เออมึงแลกเอาเองไอ้ยังแต่แกเอาก็เอาหรือกูว่าเลยกูผู้รับใช้องค์ชายกับองค์ชาย บ่ายสองโมงเลยเด้งบ่ายสองโมงเลยบ่ายดังสามโมงเดี๋ยว เซ่โบงนู้มามันว่าบุกมัน เออมียักษ์มากครับอยู่ที่ไหนกล่าวกับม่อมบังพระองค์ทอดเนตรเว้นอยู่ข้างล่าง มันชื่อนางยักษ์มักคีวัน มันต้องการที่คุยกับพระองค์เรื่องอะไรอ่ะไปคุยกันเองมันเจ้าค่ะ อ๋อแล้วทราบข่าวจากโยธานี่ว่ามาลา อ๋อนั้นไม่ว่ามาอยู่ไกล อีนางมันไร เห็นโอรสพระทรงศักดิ์กันลงรักอยู่นักหนา ดูปากก็คิ้วข้าง เหมือนอย่างเทวดาตามมาเป็นสามีมันที่ในยานไพล นั่งเมียงเมียงมองมองจองด้วยสายตา ว่าอีนางมาราหรือยักษ์มันแสนรักและหลงไหล นางยองยองมองไกลใจนอไทย แล้วเปยใจว่านางยักษ์มันรักใจ ออกไป เข้ามานั่งใกล้เหม็นสาบเหมือนกษัตริย์โอ้นี่ผัวมาผลักเมียผัวผัวไหนอ่ะ บาดลวก พูดจาแล้วไหลบังอาจวิ่งไอ้ไร วิ่งไปไหนไปแจ้งความเลย ไม่ต้องวิ่งอยู่เนี้ย ทำที่จริงนี่ชีวิตทั้งสามชีวิตนี้ข้ากินหมดแล้ว แต่องค์ชายนี่ดูเหมือนมนุษย์ที่แบบนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนข้าต้องการให้องค์ชายเนี่ยเป็นสามีของข้ามึงจุดในนางมารไอ้บาดลวกไอ้ทองจัดแม่พอคูไอ้ทอง ขนาดนั้นเนี่ยกูได้มึงตัวยักษ์ ย้อนไม่ขึ้นเพื่อเด็ก แต่จะกินลูกหอเปื่อนเจอจะไม่ปักย้อนยิบตีห้าหน่วยฮัน ถ้ามึกเล่าเดี๋ยวนี้รวยเอามาจะจอก้าไม่ตั้นนั้นบัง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  กูได้จ้องขวดกัน แต่ว่าขวดนัวคนเจอพินปอนแล้วลงไปไหน ปีเบ้านี่กูก็ไม่ได้เอาไปไหนเลย จ้าแกว่าแกเอาลงไปเจอเหล้าเห็นไหมลบนี่ คอยปีเบ้ากูแล้วเวอร์เซ่แบนเลยแกให้ว่ากำเนี่ยมันตันกูเบอร์ได้แล้ว มือจับจับตีหมึกตีโยโด คุณใหญ่รวยเออขึ้นมาแล้วแต่เมากันดีโยแล้วเด้ เราเรียกใจเพื่อแกป้ามาต้อนรักแบนเลย กูอันจริงไงจริง ก็เล่นบอลกันก็เล่นบอลกันบราซิลก็เล่นบอลเตอร์รักกี้ก็เล่นบอลกูก็ร้อยดิ ตัวเดียวกับแปดร้อยล้านก็เจอเคยนักบอลกว่าโลก โลกกูดังจิบเลือกคนโยนใจเปล่าๆว่าโลกเล่นบอลมั้งแต่กูเสียเต้ปั่นเรือซอยโลกเล่นบอลซื้อลูกบอลป้าโรงหม้อเลย ซอยกันแม็ด ป้าบอลมาเล่นกันกิดว่าจะแหมมแกงเลี้ยงกินกันมาตอกตัวตายแม็ด ซอยลูกบอลบอลจะจะคุยสนุกอีกจะตายกันอยู่แล้ว นี่นางมาหลีกทางก็จะกลับบ้านกลับเมือง เองขึ้นมาแตะต้องข้าเพียงนิดเดียวปลายนิ้วเองมาแตะต้องข้าเสด็จพ่อยกกองกำลังมาแล้วมึงโดนตัดคอแน่นะอีนางยักษ์ <laughs> องค์ชาย แต่ในดินแดนนครเวสาลีข้าพเจ้าไม่เถียงหรอก แต่ถ้าตรงนี้ อินพรหมยมนาไหนจะเหนือไม้กระบองข้าไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นมีทางเลือกสองทางว่าจะเป็นผัวหรือเป็นอาหาร มึงชื่ออะไรไอ้หน้าสัตว์มึงชื่ออะไรชื่อเทงไอ้บาดลวกไอ้หมาเท่งช่วย ช่วยนายหน่อย แมวมั่วกูไปรองมือปลงแกงไงแล้ว แล้วก็เอาไปจ้ามึงตกด่ากระรอนถึงกูนะ
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม